ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ มีเซ็นเซอร์ระดับน้ำ Wi-Fi ยี่ห้อ Tuya มารีวิวให้ชมนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่เอาไว้สัมผัสน้ำวัดระดับน้ำนั่นเองเหมือนเซ็นเซอร์ประตูนะครับสำหรับการวัดระดับน้ำถ้าเกิดน้ำลดหรือน้ำเพิ่มก็จะมีการเปลี่ยนสถานะบอกผ่านแอป ทางมือถือ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ จะทำงานคล้ายๆกับเซ็นเซอร์ประตูนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้นะครับ ทั้ง 2 แพลตฟอร์ม ทั้ง Google แล้วก็ทั้ง Apple นะครับ ใช้งานกับแอป Smart Life นะครับ สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะ สำหรับการใช้งานก็คิดว่าไม่น่าจะยากนะครับ มีคู่มือมาให้เป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ มีกาวสองหน้ามาให้ด้วยนะครับ ลองแกะให้ดูก่อน สำหรับคู่มือตัวนี้เป็นแอป Smart Life ซึ่งคิดว่าหลายๆท่านน่าจะใช้อยู่แล้ว แล้วตัวนี้เป็นกาวสองหน้านะ แปะ พอดีเลยนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะครับ ให้ ถอดด้านหลังออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ถ่านขนาด 3A เข้าไปนะ ให้ใช้ถ่านใหม่นะครับ รอเข้าบูตสักครู่ แล้วเราก็ยังไม่ต้องปิดฝาหลังนะครับ เนื่องจากมีปุ่มตรงนี้นะ รอดูไฟนะครับ ไฟจะกระพริบแบบนี้ซึ่ง จะยังไม่ใช่โหมดการเชื่อมต่อนะครับ ต้องกดด้านหลังปุ่มนี้นะ จนขึ้นไฟกระพริบรัวๆนะครับ โอเค นี่คือโหมดของไฟการเชื่อมต่อนะครับ เป็นไฟสีฟ้านะ จริงๆ ถ้ามองไม่ผ่านมือถือจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วให้ตั้งค่า Wi-Fi เป็น Wi-Fi 2.4 นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าแอป Smart Life เช่นเคย เปิดแอป Smart Life นะครับ แล้วก็ให้กดปุ่มเครื่องหมายบวกนะ หลังจากนั้นก็ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ กดที่เซ็นเซอร์ความปลอดภัย แล้วก็ ไปที่เป็นรูปหยดน้ำนะ เป็นเครื่องตรวจจับน้ำท่วมนะครับ เป็น Wi-Fi 2.4 กิกแล้ว ก็ถัดไป ไฟกระพริบอยู่แล้วนะครับ รอสักครู่ จริงๆไม่ควรจะนานขนาดนี้นะ กดมาอีกครั้ง ยกเลิก ยืนยัน ต้องเป็นไฟแบบนี้นะครับ เครื่องมือตรวจจับ ถัดไป โอเค ถัดไป มาแล้วครับ เมื่อสักครู่อาจจะติดปัญหาอะไรบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นเรื่อง Wi-Fi ก็ได้ ตอนนี้เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ผมยังไม่เปลี่ยนชื่อนะ ก็กดเสร็จสมบูรณ์เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นเมนูอยู่ประมาณนี้ เป็นรูปหยดน้ำแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะ เราสามารถกดตั้งค่าได้ เปลี่ยนชื่อได้นะครับ แล้วก็สามารถแชร์อุปกรณ์ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ ตรวจเฟิร์มแวร์ มีเฟิร์มแวร์อัปเดตหรือเปล่า ไม่มีนะครับ สำหรับหลักการใช้งานก็ ปกติเราก็จะติดไว้ท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูด้วยการใช้เหยือกน้ำตัวนี้แทนแท้งน้ำนะครับ เราจะจุ่มตรงนี้ลงไปนะ ตัวนี้เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วเขาจะมีให้ขันน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ขันน็อตติดผนังนะ เป็นแค่ขันน็อตเท่านั้น แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้2รูนี้เอาไว้ทำไม แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์จริงๆอยู่ตรงนี้นะครับ ลองจุ่มแล้วนะ นี่นะครับ มาแล้วนี่นะ มีการเปลี่ยนสถานะนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งจุ่ม มาแล้วครับ แป๊บเดียวก็มานะ โอเค เช็ค สถานะไม่เปลี่ยนนะครับ ต้องลองดูว่า ปกติแล้วถ้าเกิดน้ำท่วมน้ำไหลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ๋อ โอเค เหมือนตรวจเจอน้ำไหลนะ เดี๋ยวผมลองเอาใหม่ ถ้าเรายกขึ้น จะตรวจสอบสถานะได้ไหม ว่าน้ำหมดนะครับ ก็ยังไม่มา ลองทดสอบให้ปริ่มๆนิดนึงเหมือนน้ำไหลนะครับ อ๋อ โอเค มาแล้วเป็นการตรวจสอบน้ำไหลนะครับ น้ำต้องปริ่มๆผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง stage เปลี่ยนบ่อยๆนะครับ เปลี่ยนเป็นมีน้ำไม่มีน้ำมีน้ำไม่มีน้ำนะครับ ตอนนี้ยกขึ้นแล้วด้านหลังไม่เปลี่ยนนะครับ ตอนที่เข้าตรวจสอบจะมีไฟกระพริบอยู่นิดหน่อยพริบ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 นะครับ โอเค มีการเตือนนะ ถ้าตรวจเจอน้ำไหลจะมีการแจ้งเตือน โอเค อีกครั้งนะครับ เรายกขึ้น แล้วสะบัดนิดนึง ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ แล้วเรา ทำปลิ่มๆจุ่มลงเลยอ่ะจุ่มเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยกขึ้น ไม่มีการแจ้งเตือน ลองสมมุติเป็นน้ำไหลนะครับ จุ่มนิดนึง จะต้องจุ่มๆให้มีการเคลื่อนไหวของน้ำนะครับ เหมือนตรวจสอบน้ำเจอแล้วไม่เจอเจอแล้วไม่เจอสลับกัน เหมือนน้ำไหลผ่านประมาณนี้นะ ถึงจะทำงานแล้วแจ้งเตือนนะครับ สรุปได้ว่าอุปกรณ์ตัวนี้ เป็นเซ็นเซอร์น้ำท่วมนะครับ น้ำไหลนะอาจจะเป็นเซ็นเซอร์ฝนตกก็ได้ ถ้าเกิดเอาไปใส่รางน้ำแล้วฝนตกน้ำไหลก็จะมีการแจ้งเตือนนะ แต่ถ้าจะเอามาเซ็นเซอร์ระดับน้ำเช่น น้ำขึ้นในตุ่มหรือน้ำขาดตุ่มอะไรประมาณนี้ น้ำขึ้นในแท้งถึงระดับหรือว่าน้ำขาดแท้งจะไม่น่าจะเตือนขึ้นมาที่มือถือนะครับ เท่าที่เช็คดูเอาไว้เซ็นเซอร์น้ำไหลผ่านมากกว่านะครับหรือน้ำท่วมอะไรทำนองนี้นะสำหรับคนที่ต้องการสินค้าตัวนี้ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นร้านที่ผมซื้อมาเองนะครับ เดี๋ยวจะไปคอมเมนต์หน้าร้านให้เขาซะหน่อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ